สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเลยนะครับจอม rpcc ก็สำหรับใครกำลังตามหารถ เอส ยู วี ขับเคลื่อนสี่ล้อในราคาประมาณสามแสนกว่าบาทนะวันนี้พาเข้าเป็นที่เรียบร้อยทุกคนกับเจ้า NISSAN X-TRAIL ตัวนี้ของเราเลยทุกคนเนาะเป็นตัวดีเซลนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะทุกคนเนาะตัวนี้ได้เป็นเจ็ดที่นั่งนะทุกคนเนาะสีเทาสวยๆแบบนี้นะครับตัวไฟหน้าทุกคนอันนี้ได้เป็นไฟหน้า projector lens เรียบร้อยนะครับมีไฟ daytime มาให้นะแบบนี้นะครับเนาะตัวรถบอกเลยว่าสภาพตัวรถโคตรใหม่โคตรสวยทุกคนเนาะพามาดูนะครับในส่วนของตัวรถเลยเนาะล้อแม็กนะทุกคนเนาะก็นี่เนี่ยเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ two-tone แบบนี้นะทุกคนเนาะกระจกนะครับเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถเนาะมีตัวกล้องมาให้ด้วยนะอันนี้นะครับมีตัวกล้องมาให้ด้วยเนาะอ่ะดูตัวภายในคันนี้กันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะทุกคนเนาะภายในนะครับเบาะนั่งคนขับอันนี้เป็นเบาะนั่งปรับไฟฟ้านะปรับให้ดูก่อนนี่เบาะนั่งปรับไฟฟ้าแบบนี้นะทุกคนเนาะพวงมาลัยนะครับอันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะทุกคนเนาะอันนี้นะครับสามารถมีปุ่มกดอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ระบบสตาร์ทนะครับมีมาให้เนาะตัวจอเป็นจอ touch screen นะครับแอร์นะครับเป็นแอร์แยก dual zone ปรับอากาศแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะทุกคนเนาะแบบนี้นะครับตัวเกียร์เกียร์ออโต้ที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel นะทุกคนเนาะสามารถปรับได้นะทุกคนเนาะจะเป็นออโต้นะครับหรือจะขับสองล้อนะครับหรือจะขับ four wheel สามารถปรับได้หมดเลยนะตรงนี้นะครับเนาะอ่ะเรื่องตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างนะทุกคนเนาะว่าเป็นยังไงนะทุกคนในส่วนตัวห้องผู้โดยสารคันนี้ของเรานะครับนี่อ่ะอย่างแรกเลยมีแอร์ตอนหลังมาให้นะตัวนี้นะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับเบาะนั่งทุกคนบอกเลยว่าสภาพโคตรสวยนะทุกคนเนาะนี่นะครับเบาะสีดำสวยๆแบบนี้นะทุกคนเนาะที่สำคัญตัวนี้ก็ยังสามารถพับเบาะได้นะอันนี้พับเบาะให้ดูนะครับนี่เห็นไหมสามารถพับได้ประมาณนี้นะทุกคนเนาะนี่นะครับนะสามารถเข้าไปนั่งได้นะทุกคนเนาะนี่นะครับอ่ะเปิดให้ดูในส่วนของตัวด้านหลังดีกว่านะทุกคนเนาะจะได้ดูกันเห็นง่ายๆนะตัวนี้นะครับฝาท้ายทุกคนเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะทุกคนเนาะนี่นะครับตัว four wheel diesel ของเรานะนี่แบบนี้เลยนะทุกคนเนาะอ่ะมีเบาะนั่งแถวที่สามมาให้นะทุกคนเนาะสองเบาะแบบนี้นะครับสามารถพับเก็บลงไปได้นะนี่นะครับก็พับเก็บลงไปนะครับแบบนี้เลยนี่เห็นไหมสามารถใส่สัมภาระได้นะอันนี้นะครับเผื่อใครนั่งแค่ห้าคนนะทุกคนเนาะนี่นะครับสามารถใส่สัมภาระได้แบบนี้เลยนะทุกคนที่สำคัญบอกเลยว่าตัวรถบอกเลยว่าขายราคาโคตรถูกนะครับสามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับหากใครสนใจทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เข้ามานะครับหากใครสนใจรีบเข้ามาดูที่รถของเต็นท์เรานะทุกคนแล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปคลิปหน้าสวัสดีครับ